เธอรักฉันอย่างนี้อย่างนี้ตลอดไป ใช่ไหม อีกสิบปีก็ยังจะรักใช่หรือเปล่า เธอว่าอนาคตโลกเรามันจะเป็นอย่างไร อะไรจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหน ฉันว่าอนาคตโลกเราคงเปลี่ยนไปมากมาย แต่มีสิ่งหนึ่งจะเหมือนเดิม จะตัวติดเธอไม่ว่าเธออยู่ที่ใด ถึงจะเบื่อเธอก็ห้ามไปรักใคร รักกันแล้วเธอก็ห้ามมาเปลี่ยนใจ อยู่ด้วยกันไปนานๆอย่าเปลี่ยนไป ปีใหม่วาเลนไทน์ทุกปีจะอยู่กับเธอ ถ้าฉันแก่ก็จะแก่ไปพร้อมๆเธอ ถึงเป็นลุงก็จะเป็นลุงที่รักแค่เธอ Forever นานเท่าไหร่ยังคู่เธอ เธอรักฉันอย่างนี้อย่างนี้ตลอดไป ใช่ไหม อีกสิบปีก็ยังจะรักใช่หรือเปล่า วันเวลาทำให้ใครเปลี่ยนไปยกเว้นเรา โลกหมุนเท่าไรไม่หยุดรักเธอ Ten years, twenty years, thirty years later, baby you and me will be together. นานเท่าไรนานเท่าไรใจจะหยุดอยู่ที่เธอหยุดอยู่ที่เธอ Yeah. Ten years, twenty years, thirty years later, baby you and me will be together. เธอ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  จะตัวติดเธอไม่ว่าเธออยู่ที่ใด ถึงจะเบื่อเธอก็ห้ามไปรักใคร รักกันแล้วเธอก็ห้ามมาเปลี่ยนใจ อยู่ด้วยกันไปนานๆอย่าเปลี่ยน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านผัดไทยฮุก
ไทย
ก็เป็นร้านของคันนิ้งนั่นเอง คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นซี
เป็น
จี เอ็ม สี่สิบแปด เราจะทำอะไรกันอยู่
กระบวนการแรกก็ burn กระทะก่อนค่ะ
รู้ไหมคะว่าทำไมเตาถึงร้อน
ทำไมครับ
เพราะหนูฮอต
ก็ยังจะรักใช่หรือเปล่า วันเวลาทำให้ใครเปลี่ยนไปยกเว้นเรา โลกหมุนเท่าไรไม่หยุดรักเธอ Oh yeah เธอรักฉันอย่างนี้อย่างนี้ตลอดไป ใช่ไหม อีกสิบปีก็ยังจะรักใช่หรือเปล่า วันเวลาทำให้ใครเปลี่ยนไปยกเว้นเรา โลกหมุนเท่าไรไม่ Years, thirty years later, baby, you and me will be together.